เมื่ออัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทราบข่าวการออกผนวดเพื่อแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งเป็นพราหมณ์หนุ่มที่สุดในตอนนั้นได้ทำนายอย่างมั่นใจว่าพระองค์จะเสด็จออกผนวดและจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ได้ชักชวนสหายอีกสี่คนคือวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิผู้กระหายจากการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงณอุรุเวลาเสนานิคมปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ออกติดตามและคอยปรนนิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิดช่วงแรกของการบำเพ็ญเพียร ของเจ้าชายสิทธัตถะคือการทรมานร่างกาย ด้วยการอดอาหาร เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เห็นด้วยว่าหนทางเดียวที่จะบรรลุธรรมได้นั่นก็คือการทรมานตน พวกเขาจึงชื่นชมในการบำเพ็ญทุกขกิริยาของมหาบุรุษอย่างยิ่ง ทั้งห้าก็ต่างบำเพ็ญเพียรการทรมานร่างกายเช่นกัน วันหนึ่ง นางสุชาดา ธิดาของเศรษฐีแห่งหมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคม ได้มาพบพระองค์ขณะที่บำเพ็ญทุกขกิริยา ที่มีร่างกายซูบผอมจึงนำข้าวมธุปายาสข้าวสุกที่หุงด้วยน้ำนมเจือด้วยน้ำผึ้งมาถวายพระองค์ทรงรับไว้ หลังจากที่เสวยพระองค์ทรงตระหนักว่าการทรมานตนเองนั้นมิใช่ทางแห่งการพ้นทุกข์แต่เป็นเพียงการทรมานร่างกาย และจิตใจให้ฟุ้งซ่าน ไม่สามารถทำให้เกิดปัญญาที่แจ่มแจ้งได้ พระองค์จึงทรงเปลี่ยนมาดำเนินทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทาเพื่อให้พระวรกายมีกำลัง พอที่จะเจริญสมาธิภาวนา การกระทำนี้ สร้างความผิดหวังอย่างรุนแรง ให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพวกเขาเห็นการรับอาหารว่าเป็นการเลิกละความเพียร ด้วยความเข้าใจผิดและยึดติดในความเชื่อเดิมว่าการทรมานตนเป็นหนทางเดียวที่จะพ้นทุกข์อัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นพราหมณ์หนุ่มผู้มีความรู้สูงส่งที่สุดในบรรดาปัญจวัคคีย์ และเป็นเพียงผู้เดียวที่เคยกล้าหาญฟันธงทำนายตั้งแต่แรกว่า พระสิทธัตถะจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน บัดนี้ดวงตาของเขากลับมืดบอด จึงตัดสินใจ ทอดทิ้งมหาบุรุษผู้ที่ตนเคยศรัทธา จากอุรุเวลาเสนานิคมไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อปัญจวัคคีย์จากไป พระองค์ได้ย้ายมาบำเพ็ญเพียรใกล้กับแม่น้ำเนรัญชรา ใต้ต้นสีมหาโพธิ์ท่ามกลางความมืดมิดพระองค์บำเพ็ญภาวนา ในปางสมาธิจิตของพระองค์ตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียว ทรงใช้สติปัญญาเป็นเครื่องนำทางในการพิจารณาธรรม ทรงสละกิเลสเครื่องเศร้าหมอง และอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งปวง จนจิตเข้าสู่สมาธิ เป็นช่วงของปฐมยามคือยามต้นแห่งราตรี ก็คือพบค่ำ พระองค์ทรงระลึกถึงชาติภพ ทรงเห็นว่าการเกิดและการตาย เป็นเพียงการวงเวียนไม่รู้จบอยู่ในวัฏสงสาร เข้าใจถึงธรรมชาติของการเกิดดับ และความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง คืออนิจจัง ในช่วงมัชฌิมยามคือยามกลางแห่งราตรี ก็คือประมาณเที่ยงคืน พระองค์ทรงใช้ทิพยจักษุญาณ คือดวงตาเห็นธรรมอันเป็นทิพย์ เพ่งมองการเกิดและการตาย ของเหล่าสรรพสัตว์ในโลก พระองค์ทรงเข้าใจถึงกฎแห่งกรรม และความยุติธรรมของธรรมชาติ ในช่วงปัจฉิมยาม คือยามสุดท้ายแห่งราตรี คือก่อนรุ่งเช้า พระองค์ทรงพิจารณา อริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค อย่างละเอียดลึกซึ้ง จนเข้าถึงความจริงของโลกและธรรม คือความรู้ที่ทำให้อาสวะกิเลส เครื่องดองจิตให้หมดสิ้นไป อาสวะสี่อย่างได้แก่ กามอาสวะคือความมัวเมาในกาม ภวะอาสวะ คือความอยากมีอยากเป็น ทิฏฐาสวะ คือความเห็นผิด และอวิชชาอาสวะ คือความไม่รู้แจ้ง เมื่อทรงทำลายอาสวะได้หมดสิ้น พระองค์ก็ทรงเข้าถึง พระสัมมาสัมโพธิญาณ คือความรู้ในการตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ในช่วงรุ่งอรุณ ของวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์ สามอย่างในวันเดียวกัน ก็คือวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน ตามที่เราเรียกกันว่า วันวิสาขบูชานั่นเอง ในขณะที่ทรงประทับนั่ง อยู่ในท่าปางสมาธิ ปางสมาธิจึงเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าถึงความรู้แจ้ง คือปัญญา ด้วยวิธีที่ถูกต้อง คือทางสายกลาง และด้วยความตั้งมั่นของจิตใจ คือสมาธิ ซึ่งเป็นแก่นแท้และคุณธรรมสูงสุดที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพึงมี